จับคู่กันแล้วปันแป๋ม
ค่ะ ปานแปม
ปันแป๋มแล้วก็ปิงนี่
ปิงนี่ดีกว่าปิงนี่
ปิงนี่ นะคะอ่ะ มีเวลาใบ้นะคะ60 วัน
โอ้
ไม่รู้บอกหน่วยด้วยสิ
มหรสพเหรอ
บอก 6
พวกหนูก็ยังตอบไม่ถูกหรอกค่ะพี่ปา
ก็คือ2 เดือนให้เวลาใบ้1กับ2 เดือนนะคะอ่ะไม่ตรงนี้ใครใบ้ก็ไปตรงนู้นเปิดคำมาแล้วก็คู่ของเราเป็นคนใบ้60 วินาทีดูว่าใครจะทำได้มากกว่านะคะอ่ะงั้นเราเริ่มก่อนดีกว่านะอ่ะงั้นเดี๋ยว
โอเค ค่ะ
แต่มันไปยืนตรงนี้ก่อน
โอเคพี่ปาอยู่ตรงนี้เลยค่ะใช่ พร้อมไหมคะพร้อมแล้ว จับเวลา
โอ้โห
ไปจ้ะ
งานด้วย
มือหัตถกรรม
อีกนิดนึงอะไรที่เป็น
หัตถศิลป์
ถูกต้อง
คนเราเนี่ยมันมีระดับขั้นตอนมันมีระดับชั้นของมัน
วรรณะ
อีกนิดนึงขึ้นไปอีกคำสูงกว่านั้น
ชนชั้นวรรณะ
มี
ยศถาบรรดาศักดิ์
มีคำว่าถาค่ะ
ถา
มีคำว่าถา
อะไร
ฐานันดร
ถูกต้อง คนเราเชคสเปียร์เป็น
วัน เป็นกวี
กวีค่ะ
กวีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นกวี
กวีนิพนธ์
ถูกต้อง
มึง
มึงว่าพวกกูจะตอบได้ปะไม่ได้หรอกนะ
วันนี้ ดูข่าวช่อง 9 สวัสดีครับวันนี้เราจะ
รายงาน
รายงานอีกเรียกเป็นทางการอีกอย่างว่า
เราจะ
มีการ ประกาศเพื่อให้ประชาชนได้รู้
โฆษกรัฐบาลอะไรวะ
นั่นแหละเขาเรียกอะไร
เราจะกิจกรรมประกาศ
โอ้โหเกณฑ์กรรมการ
ยากไป ทำง่ายๆเลยวันนี้เราจะ
เราจะรายงานข่าวอ่านข่าว
หมดเวลา
ก็ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่
โอ้โห
แต่ก็เก่งมากนะ
3 คำ3 คะแนนวิปันใบเก่งวิปัน
ไม่แล้วถ้า
เก่งมาก
ใบเก่งวิปันใบเก่ง
แม่แล้วถ้าฝั่งหนูได้ฐานนันดอนหนูภูมิทำไงอ่ะ
อ่ะ1 นาทีนะคะเริ่มค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กรีดอะไรกัน
มึงใกล้ตายแล้วมึงใกล้ตายถูก
ชาปนกิจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึง
ตรงอสุภะ
โรคเยอะโรคเยอะมึงต้องซื้ออะไรโรคเยอะมึงต้องซื้ออะไร
โยกโยกเหรอ
โรคภัยใครจะ
โรคเยอะหยูกยา
มึงต้องซื้ออะไรไม่ใช่ยาแบบรายปีรายจ่ายรายปี
ละ จ่ายรายปีคือบินคือจ่ายราย
บิน มึงสิ
กระทรวงทบวง
กระทรวงกระบวงกรมกรมสาธารณสุข
กรม
มีเวลาว่างสัก2 ชั่วโมงไหมไปนั่ง
ประกันชีวิต
มีคำ
มีคำว่าประกัน
ว่ากรมและประกัน
กรมธรรม์
ประกัน
กรมธรรม์ประกันชีวิต
กรมธรรม์ประกัน ไม่ใช่เป็นแบบกำลังเจอโชคร้ายอะ
ไอ้
ท่วมเขาเรียกอะไร
เจอมันทำโชคร้าย
น้ำท่วมเขาเรียกอะไร
น้ำท่วมให้รีบตัก
ไม่ใช่อุทกอะไร
กรมธรรม์เขาประกันอะไร
มีคำว่าอะไรบ้างตอนนี้
กรมธรรม์ประกัน
กรมธรรม์ประกัน
กรมประกันชีวิต
ไม่ใช่ชีวิตรถชนน่ะรถชน
กรม ธรรม์ประกันภัย
เออ โอ๊ย อุ้ยสนุกมากสนุกมาก
สนุกอาจารย์ enjoy
ไม่ใช่
เลื่อนเริง
เพลงนี้มันโอ๊ยโว้ย
มันถูกใจ
ไม่ใช่ถูกใจมัน
มันปิติในหัวใจ
อี
มันมีสาขาคณะวิชาหนึ่งที่เกี่ยวกับสถาปัตย์เข้าไปข้างใน
มีเผือกเผือกแล้วมีอะไรเผือกแล้วอะไร
เผือกแล้วมัน
เออมัน
ธนศิลป์
หมดเวลาหมดเวลา
จะสายอยู่แล้วไปเกี่ยวกับโรคภัยเขาว่าภัยคำเดียว
มึงนั่นแหละ
พระอะ
ภัย
มันไม่พูด
มันทำให้ดูโง่
ว่าอะไร
แค่พระอภัยมันง่ายไปป้า
และที่มึงพูดมันพูดจำไม่ได้
หนู โชว์รอยหยักในสมองหน่อย
แม่ว่าระหว่างคนที่อยากจะตอบกับคนที่อยากจะใบ้อะไรมันเป็นจุดด้อยกับกันแม่
แม่อย่าเพิ่งตอบแล้วกันรอเล่นให้ครบทั้งสองฝั่งก่อนแม่รอเล่นให้ครบทั้งสองฝั่งแล้วแม่ค่อยตอบทีเดียวเพื่อคำตอบมันเปลี่ยน
โอเค
อ่ะสองคำสองคะแนน
แม่พร้อมยังหนู
แม่พร้อมยังจ๊ะ
แม่พร้อมไหมคะ
หนูพร้อมแล้วหนูพร้อมแล้ว
อ่ะพร้อม
ถ้าแม่พร้อมแล้วยายพร้อมแล้ว
อุ้ย คันมือใส่ถูกหวย
เตรียมตัวนะคะ60 วินะคะแม่ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
ค่ะ สวดโอวาทะ
ปาติโมกข์
อุ้ยตายละ กระทรวงที่แบบว่าดูเรื่องน้ำมันดูเรื่องแก๊สเขาเรียกว่า
กระทรวงทรัพยากร
และ
วินาศภัย
ไม่ใช่ เรากินข้าวให้มี
กำลัง
มีคำว่าลัง
กระทรวงที่แบบดูน้ำมันดูกำลัง
น้ำมันคืออะไรแม่
รับฝากหัวใจ
อะไรวะ อะไร
นี่แม่มีอะไร
มีอะไรอ่ะ
กำลังกล้าม <laughs> อะไร
อันนี้คล้ายๆชีเนนโตมาแล้วเป็นอะไร
อะไร เป็นพระ
พลังนะพลัง
พลั
วันนี้เราพลังงานอย่าเพิ่ง
งงาน อ้าวเหรอ
ไม่รวยไม่รวย
พลังงาน จน
ถูกครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะถูกต้อง
คำนั้นถูกต้อง
หมดละ
ต่อค่ะแม่
อะไรวะ
ยังไม่หมดเวลาค่ะเขาเคาะว่าถูกค่ะ
ต่อแม่
อ่ะ
คนนี่เรียกแบบเรียกคำสวยงามเขาเลยมนุษย์ที่แบบมีความรักใคร่ก็ได้มีความ
คน มนุษย์
อะไร
มนุษยสัมพันธ์
มี มนุษย์
มนุษย์สัมพันธ์ดี
มนุษยสัมพันธ์ถูกค่ะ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 
มนุษยสัมพันธ์ดี
อ๋อ
ฟังนะคู่นี้ไม่ได้ดีกว่าฉันไปเท่าไหร่หรอก กี่คำนะ
สาม
สาม
ขอดีกว่านะ คิดว่าสองอ่ะ
แต่ข้อแรกเราเลิศนะโอวาทะเลิศเลยเห็นไหม
ก็ดีกว่านิดเดียวไง
คือมันไม่ฉีกหรอก มึงเรามีสิทธิ์ที่จะทำให้เราโคตรแจ๋ว
เก็บ
โอ้แค่สี่กูทำได้อยู่แล้ว
มึงโคตรดีแล้วมึงกูแจ๋วเลย
สรุปก่อนพี่ปานพี่แปมนะคะได้ไปอีก3 6คะแนน
6 คะแนน
4ข้อเสมอ5ข้อชนะ
ฉันพร้อม
60 วินาทีเริ่มค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เสียง
โอ้โหเป็นชื่อนักร้องร้องเพลงว่าเป็นวง
เสียงไว้ วงอะไรบอยบอยซีควิน
อ๋อ เวลาที่มึงทำบาปมันคือบาป
บาปกรรม
มีคำว่ากรรมกรรมอะไร
กรรม กรรมชื่อวงบอยแบนด์เหรอ
กรรมสามพยางค์นะ
กำลัง กรรมการกรรมกร
วงอะไร
อ่านภู
กับ
เสียงดังเสียงดังดุด
วะอ่านภูวะ
อันภูวนาถ
เสียงดังระเบิด
มีคำว่ากรรมมีคำว่านาฏ
ดุด
กำนาจวินาศกรรมกำนาจกำนาจเจริญ
ดุด ไม่
กรรม
คำศัพท์
กับ
เสียงดังดุด
มีคำว่ากรรมมีคำว่านาฏ
มึงตรงกลางสิ
แล้วก็ต้องการคือเวลาที่เรา
กัมปนาต
โหคำอะไรวะ ตอนนี้โลกมันร้อนมากมันคือเข้าสู่
Climate change
ไม่ใช่มันคือแบบภาวะที่มันผิด
อะไรวะ ว่าโลกเดือดภาวะโลกเดือด
คือปรากฏคือ
การ
มันมีคำว่าการ
การ
ตื้อตื้อตื้อ
จุดจุดตา
สามอันคือตอนนี้มันเป็นภาวะใหม่ภาวะที่มันเป็นแบบหูโลกมันถล่มทลายเขาเรียกว่า
จุด เพ ราะอะไรล่ะ ฟ้าโลกถล่มทลาย
สรนเขาเรียกว่าอะไรสรนกระเพาะ
วิชาเรียน
วิอะไร
วิอะไรการ
วิ
วิบัติการวิอะไรวะ
ใช่
สีภูมิเศรษฐ์สีภูมิจำสกุลสีภูมิเศรษฐ์
สีภูมิเศษ
สีภูมิเจต
พี่อะไรชื่อสีภูมิเศษ
ใครชื่อสีภูมิเจต
ดีเจ
ดีเจภูมิ
โอ้ยดีเจสีภูมิเศษ
ดีเจอะไร สีภูมิเจดีเจอ๋องดีเจอะไร
ดีเจอะไรดีเจ
วีอ๋อง
ละลอ
วีอ๋อง
เขาเรียกจุดอะไรอาการที่กำลังซุดแต่คนไข้ซุดแล้วถึงจุดวิอะไร
พิธีกรคนอวดผีพิธีกรคนอวด
วิบัติ
วิ
วิ
คนไข้อาการซุดสุดๆถึงจุดวิ
โอ้เอ้ย
วิอะไรล่ะวิอะไร
ถาปนีเขาเรียกคุณอะไรคุณอะไร
คน
คุณกิติ
เออ
วิติ
วิกิต
วิกฤตการณ์
โอ้ยแค่นั้นเอง
อีโง่เอ้ย
อันนี้เอามึงอะไรนะ
อ่ะ
อ๋ออ่านไม่ออกเลย
หยุดเวลาก่อนอ่านไม่ออก
ยักษ์ยักษ์ยักษ์วันนี้กูจะเผาบ้านเมืองมึงให้
มังแปลง
ไม่ใช่ให้ถล่ม
ลาบลาบ
ไม่ใช่โอ้ย
เอาให้ได้เอาให้ได้
กูเนี่ยจะเผาบ้านเมืองให้วิกฤตไปไม่มันแบบล้มไประเนระนาดเลย
พังทลาย
ขนาดก้อนหินยัง
เป็นยัง ก่อน
ขนาดก้อนหินยัง
รอยหินยัง แหลก
แหลกอะไรแหลกแบบแหลกแบบแหลก
แหลกเหลว
แหลก
อีกนิดนึงแหลกอะไร
แหลก แหลกเรียบแหลกละแหลกอะไรแหลกลานแหลกลาน
อ๋อ แม่ หนูทำเต็มที่กับเพื่อนหนูทำมาอะไรมันคือจุดอ่อนแม่พูดมา
ปวดหัว
แม่คนใบ้ปะแม่
ปวดหัวจริงๆ
มึงไม่รู้จุดกูมึงต้องใบ้เป็นคำมาแล้วมึงตื่นตื่นตื่นการมึงให้มึงเล่นค่ะ
มึงฟังนะดีเจอะไรสีภูมิเศษ
อ๋อ
ภูมิ
อ๋องดีเจภูมิดี
กรีด
และออก
เจอ๋อง
วีอ่องการวีอ่องการไม่
ไม่ใช่
ดีเจอะไรสีภูมิเศษ
แล้วกิจไปไหน
กรีด
กิจ
อ๋อกริดสีอ๋อโอเค
เห็นไหม
วันนี้ยังสร้างตำนานได้ดีมากเลยถูกต้องได้ไปอีก2นะคะเป็น4คะแนนวันนี้ปานแปมชนะไป
โอ้ ย
ค่ะวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้คุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะพี่ปานธนพรขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ
มากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ